โอ้น้อง โอ๊ตทำไมโอ๊ตไม่เปิดไมค์บอกโอ๊ตเปิดไมค์หน่อย น้องเก่งมากเลย
ขอความกรุณานะครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าแนวกันนะครับ ให้พี่น้องรับมาด้านหลังแนวกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพื้นที่ทำการแสดงของคณะเชิดสิงโตนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเกรงเรื่องความปลอดภัยพี่น้องครับ ขอความกรุณารับพี่น้องที่นั่งอยู่ด้านหน้าแผงกัน
บอสแอคสั่งงานเรียบร้อยโอเค
ให้ขยับเข้ามา นะครับให้ขยับมาด้านหลังแผงกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับขอบคุณครับ
ใช่ ตรงนี้จะเป็นคุกนะครับ เออ เธอว่าไหมในเนี้ยต้องมีหนึ่งคนที่เป็นอวตาร ในในในนี้แหละ เออแอดมินถอยหลังโอเค ใช่ น้องน่ารักมากแอด โอ้โห รอด เก่งมาก ล่าสุด น้องน่ารักมากทุกคน